ฮักกันคือเก่าเด้อ เออมาทั้งปีสิพากินข้าวห้อยเกลือดอก <laughs> ยาบ่มีแนวกินก็สิพากินข้าวห้อยปลาส้มดงเนี่ยมื้อนี้เออสวัสดีปีใหม่น้อง สาวคนสวยอุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะเฮ้ย <laughs> ยอดเลย <laughs> มามามาเขาก็เปิดแล้วเขายืนยันตัวตนค่ะว่าคุณพี่คุณพี่ไก่ก็สวัสดีคุณหงคำเนาะ <laughs> คุณแม่อำนวยก็สวัสดีคุณชุมพรที่ว่าอันวันนี้บรรยากาศก็ปลอดโปร่งไม่หนาว เออ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเนาะ อ่าไม่ยังก็ดีครับ สวัสดีค่ะ คุณอำนวยบัวใหญ่เมียนฐานห้าวาวเอามันจะเป็นครับกลายเป็นค่าเนาะจังสี่ล่ะค่ะพี่น้อง คุณกันแบบที่นี่อ่าคุณน้องสุบนีก็ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะยายแก้วแก้ววังนะจ๊ะสวัสดีปีใหม่จ้าคุณพี่คะสวัสดีปีใหม่จ้าคุณพี่ไก่แสงสุนีเนาะยินดีต้อนรับค่ะพี่จ้า เมื่อนี้น้องเตียนมาเลยค่ะมาเลยค่ะบ่มีบ่ได้เสียค่าเช่าหรอก <laughs> สิพาไปนอนนี่เทิงผู้ บรรยากาศนี่เทิงผู้หน้าข่อยมีผู้สวัสดีครับ อ่าทักทายคุณชุมพรนะจ๊ะเนาะคุณพี่ไก่ก็ทักทายกับคุณนันยายชุมพรเนาะโคตรชมพู่สวัสดีค่ะว่าอันวันนี้บรรยากาศก็ปลอดโปร่งไม่หนาวเออไม่ได้ยินเสียงอะไรเนาะ อ่าไม่ยังก็เนาะคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาทุกๆคนค่ะพี่น้องขอบคุณนำจิตนำใจค่ะที่มา ทักทายกันยามมื้อแลงสิเนาะสวัสดี มีความสุข ปีใหม่ นะคะคุณบรรทงดาบท กับขอบคุณนะคะเพื่อนๆพี่ป้าป้าน้าอาทุกคน โอ้ย แว่นตาเสีย อันหนึงไปเสียใส่แล้ว รถสวนพี่น้องเลย หาดเจ้าของเจ้าของเป็นผู้เฒ่าละบาดนี้ <laughs> แย่หูอันแย่เข็มกับบ่ได้เล่นกับสิคำล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่กับป่ากับดงจังสี่ล่ะพี่น้องพี่น้องเอ้ย บ้านป่าขาดอนเนาะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนเด้อค่ะมื้อนี้เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ได้นี่นะ <laughs> แว่นตาใส่เท่ซื่อๆนี่เบิ่งหนังสือนี่เห็นแหน่บ่เห็นแหน่ตัวนี้นะต้องได้เบิ่งคักๆ <laughs> แว่นตาที่ใส่นางมันโอ้ย สว ยังสู้กับงานนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยายชุมพรนาทีกำลังไหนสิบหานาที <laughs> โอเคมากเลย จำนี่กับพ่อมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะเห็นหน้ากันกับพ่อมีแห้ง อ่ะเป็นสาวขึ้นมาอีกสาวขึ้นมาต้องสวยกว่าเก่านะคะ สัญญากันนะต้องสวยกว่าเก่านะ <laughs> สัญญากันเด้อปีใหม่นี่ต้องสวยกว่าเก่าต้นกล้วยนี่ยังไม่ไปหอดต้นกล้วยอยู่ ว่าเขาใกล้จะตัดหรือยังยังไม่ไปถึงเลย หาสวนอากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว บรรยากาศดีมากเลย ผู้ใดอยากมาเรียนบ้านข่อยมาเด้อผู้ใดชอบบรรยากาศที่ธรรมชาติเนี่ยนอนกลางสีเหลืองนั่น ชื่อภาษาอังกฤษบอกชื่อข่อยเนี่ยคนงาม สวัสดีค่ะคุณสมาน คุณสมานเนาะ ยินดีต้อนรับค่ะกับคุณน้องสุพิษขำมาสอน ได้เลยว่าสันเนาะ สวัสดี เช่นกันอาจารย์อ่ายินดีต้อนรับนะคะ อ่า เอายังเกาะ เอาหัวใจมายังเกาะแว่นตาเห็นแน่บ่เห็นแน่ได้พี่น้อง <laughs> แว่นตาตัวที่เคยใส่นั่นจักมันเสียใส่เดี๋ยวนี้ไปหดสวน ตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยกันทุกคนค่ะตอนนี้มาเอามาแล้วบาดพี่น้องมึงสายตาอยู่บ่ไก่ได้อวันนี้เด้อ <laughs> คักแน่แท้ว่าเอ้า เนาะ ตั้งแต่กี้ว่าตั้งแต่ผู้เฒ่าเพิ่นบ่เห็นหงมาตัวนี้ฮอดเจ้าของแล้วพี่น้องคุณสมาน สวัสดีครับ ทักทายคุณบรรทงขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่า ก่อน อ่าเพราะว่าตอนนี้บัตรลงเดี๋ยวจะบ่มีอันคลิปให้เพิ่นเดี๋ยวกัดคลิปก่อนเนาะคุณพี่มากอัดคลิปไปก่อนเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ เขาร้องไห้ให้ดูนะ จะบอกให้ <laughs> อยู่ป่าอยู่ดงอยู่หัวอยู่สวน มื้ออื่นก็สิได้เมื่อบ้านคือเก่าใจมากๆค่ะพี่น้อง <coughs> นี่บ่ได้เอาน้ำมานำเสียงก็สิหายเดี๋ยวได้พี่น้องบัดนี้ยามมื้อแลง เด้อสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนนี่ว่าอันวันนี้บรรยากาศก็ปลอดโปร่งไม่หนาว เออ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเนาะ อ่าไม่ยังก็อายไกลแสงสุนีเนาะ อ่านคุณพี่ไกลก็บอกว่า ดวงดวงใจสวยสวยจ้าขอบคุณมากค่ะคุณเนาะคุณลุงคุณป้าคุณอาคุณอาทุกๆคนค่ะพี่น้อง ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจค่ะที่มา ทักทายกันยามมื้อแลงสิเนาะถึงอยู่นะ <laughs> อย่าอยากหัวเด้ อ่านหนังสือมื้อนี้ แว่นตาอากาศธรรมชาติจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาชมมามาชมบรรยากาศด้วยกันค่ะยามแลงค่ำค่ำแรงแรง สวัสดีคุณบรรทงสวัสดีค่ะยายแก้วกะยายแก้วจ๋ายินดีต้อนรับนะคะ วันนี้ยายบรรลงมาสวนค่ะ อยู่ไปหัวไปสวน คือเก่าหักแพงแบ่งปันว่าสันเนาะ หักแพงแบ่งปัน เด้ออ้ายเด้อ ว่าสัน กันทุกคนค่ะว่าสันเนาะอ่าคุณ น้องหงคำก็ส่งดาวประสิทธิภาพมาด้วยบ๊ายบายโชคดีมีความสุขทุกไหนจ้า คุณแม่บันบรรณวาเนาะคุณ อ่า คุณน้องพิษสอนเนาะคุณสุพิษสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะ เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคน <laughs> เนาะ มาทางพี่ค่ะบ่มีแนวกินห่ากะที่ผ้าตำเจียวลวกผักเด้อพี่น้องเลย อ่ามาเรียนบ้าน ตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยกันทุกคนค่ะ ปีใหม่นี่กะเฮากะ เริ่มต้นใหม่ เฮ็ดเริ่มต้นใหม่แนวใดให้สวยกว่าเก่า <laughs> มาส่งกำลังใจนั่น จะเป็นเสียใส่บองโคตรสวนคุณน้องสุมาลีก็สวัสดี สวัสดีปีใหม่ อ่านยาค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณยายคุณยายคุณยายแก้วก็ทักทายคุณสุมาลีชัยมงคลเนาะ คุณ น้อง ยังไม่ได้ไปนะคะ วันที่สามโอ้วันที่สามเขาจะไปตัดอ้อยเนาะจ้ะ ดีดีค่ะพักก่อนเนาะปีใหม่เนาะเมื่อนี้บรรทุงระบดไล่สดจากบ้านเลขที่สองสองเก้าหมู่สิบเอ็ดตำบลน้ำแทงอำเภอศรีใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง ดูบรรยากาศไปด้วยกันค่ะพี่น้องสวยงาม ยังก็ แพงแบ่งกันไป หักแพงแบ่งปันอืมหักกันดนดน หักกันดนดนเนาะคุณยายเนาะ อยู่แก่ได้คนหลายด้วยค่ะคุณยายชุมพรค่ะขอบคุณหลายจ้า คุณสุพิษก็ ไป ยังปีใหม่ขอให้มีคนค่ะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ป้าป้าน้าอาทุกคนนะคะบ๊ายบายโชคดีมีความสุขตลอดปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะคิดคำมาสอนทักทายคุณบรรณว่าเด้อสวัสดีปีใหม่ซะเนาะ อ่านคุณบันก็สวัสดีปีใหม่ค่ะสันเมียนปีใหม่แล้วทัก ฝากกำลังใจไว้ ฝากกำลังหัวใจที่สองค่ะขอบคุณมากๆค่ะกำลังใจขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆเด้อ อ่ะ วิวธรรมชาติเนี่ย อ่าดีดีนะคะดีมากเลยใช่จ้ะสวยแท้เสือบักกะแลงต้องแต่งมะนาวค่ะพี่พี่บรรยากาศที่โอเคมากเลยค่ะร่มร่มหน่อยๆแล้วก็บรรยากาศที่ดีมากวันนี้ไม่หนาวค่ะพี่เป็นสาวขึ้นมาอีกสาวขึ้นมาต้องสวยกว่าเก่านะคะ สัญญากันนะต้องสวยกว่าเก่านะ <laughs> สัญญากันเด้อปีใหม่เนี่ยต้องสวยกว่าเก่าเสียงหยังเป็นเสียงหยังอีพออีแม่เอ้ย บ่จักเสียงพี่น้องข้างบ้านน้ำแน่แม่นบ่ล่ะบ่จักสิเสียงอันคุณไก่บ่จักสิเสียงอันคุณสุนัขแน่ <laughs> ความสุขเนาะวันนี้วันพุธที่หนึ่งค่ะ มื้อนี้วันพุธที่หนึ่งวันวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดแล้วเนาะวันนี้เป็นวันแรงคือเก่าเด้อแข็งแรงกว่าเก่าให้สวยกว่าเก่านะจ๊ะ <laughs> ปีใหม่เราต้องสวยกว่าเก่านะจ๊ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญข้างในนะคะ พ่อลุงแม่ป้าเอาอาดามาลาสาวเข้ามาข้างในเด้ออยู่โดนบ่ได้ขั้นคำไปกว่านี้ก็สิบ่ คำคำแรงแรงเห็นหยังล่ะบัดนี้ตะเว้นก็สิตกดินตัวเนาะ ตะเว้นก็สิตกดินล่ะพี่น้องทักทายกันจักวางจักข้าวยืนยันตัวตนเปิดคามองเห็นสร้างรายได้สุมาลีพะนั้นนะ ทักทายจับมือกันหักกันคือเก่าเนาะพี่เนาะไปทางไหนก็ไปเห็นหน้ากันคือเก่าเนาะพี่เนาะ ไปทางไหนก็เจอหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณยายคุณยายคุณยายแก้วก็ทักทายคุณสุมาลีชัยมงคลเนาะ คุณ น้องเกลือดอก <laughs> กระสันกะสิพาไปมีหมองหาปลาอยู่เนาะมีฝาอยู่ มีหมองหาปลาอยู่ไก่ก็มีอยู่ <laughs> ทายคุณไก่เนาะ คุณหงคำก็ทักทายกับคุณพี่ไก่สวัสดี